ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนร่างกับเงาที่เขาแยกจากกันไม่ได้ช่างเครื่องกับนักบินของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะ <laughs> จะบอกให้
มีนักบิน
ต้องมีเรา
ต้องมีเราช่าง
ช่างเครื่อง
เครื่อง <laughs>
วันใดขาดฉันแล้วเธอจะรู้สึก วันไหน
พวกเราต้องดูแลเครื่องบินของกรมฝนหลวงถึง
30 ลำ ศูนย์ปรนนิบัติบำรุงรักษาหรือศูนย์ซ่อมเครื่องบินของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรทั้ง30ลำอยู่ที่สนามบินจังหวัดนครสวรรค์คุยอะไรกับนักบินตลอดเส้นทางที่เราอยู่ด้วยกัน
คุยกันทุกเรื่องเลยครับเกี่ยวกับการบินมีหลายระบบต้องมีระบบใดระบบหนึ่งที่เราจะต้องมาคุยกัน
<laughs>
<laughs> เพราะเราเดินทางไปด้วยกันนาน
ใช่ไหม
ครับผม
พี่กับนักบินเนี่ยแยกกันไม่ได้เลยต้องไปด้วยกัน
ครับต้องไปด้วยกันครับ
เหมือนร่างกับเงา
ประมาณนั้นครับ
<laughs> มีนักบินต้องมีเรารถยนต์การซ่อมการเปลี่ยนอะไหล่อาจยืดหยุ่นได้บ้างแต่เครื่องบินการเปลี่ยนอะไหล่การซ่อมบำรุงต้องตรงเวลาเป๊ะๆเพราะเครื่องทำงานอยู่บนฟ้าก่อนนำเครื่องขึ้นเช็คอะไรบ้าง
เช็คทุกอย่างทุกระบบเติมน้ำมันทำความสะอาดเก็บกวาดความเรียบร้อยทั้งหมดมันจะมีตารางมี checklist ให้เช็ค
นักบินมาขึ้นนักบินก็ต้องเช็คอีกที
นักบินเขาก็ต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งครับ
เขาไม่ไว้ใจพี่หรือไง
ก็มันเป็นหน้าที่ของเขานะครับผม
อ๋อทุกคนมีหน้าที่คนละแบบตลอดเวลาที่เครื่องทำการบินเขาต้องอยู่ด้วยกันทั้งนักบินและช่างเครื่อง
ครับ
เป็นช่างระบบสื่อสารบนเครื่องบิน
สื่อสารยังไงครับ
ติดต่อหอบังคับการบินคุยกับหอตลอดตอนนี้เครื่องเราอยู่ไหนขึ้นลงสนามบินจากไหนไปไหน
ต้องแจ้งกับหอตลอดเพราะหอเขาต้องมีเครื่องตัวอื่นบินมาด้วยใช่ไหมเขาต้องรู้ทิศทางไว้เดี๋ยวสเปะสปะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เดี๋ยวไปชนกันอยู่บนฟ้าต้องบอกหอบังคับการบินเราทำอะไรอยู่และเราจะไปตรงนั้นในเวลานั้นเวลานี้
ให้เขาทราบตำแหน่งเราเป็นเครื่องบินชนิดไหนประเภทไหนอะไรต่างๆครับเป็นของหน่วยไหนด้วย
แจ้งเขา เพราะฉะนั้นช่างเครื่องบินของกรมฝนหลวง2ประเภท
ใช่ครับ
ประเภทหนึ่งช่างสื่อสาร
ใช่ครับ
แต่เมื่อเครื่องมีปัญหาช่างเครื่องต้องปรนนิบัติบำรุงมัน
ครับ
มีเครื่องบินมีนักบิน
ต้องมีเรา
ต้องมีเรา
แยกกันไม่ออกระหว่างร่างกับเงา <laughs> สรุปให้ดีๆดังนี้ว่ามีเขาต้องมีเราร่างกับเงาต้องอยู่คู่กันตลอดขอรับเขาคือช่างที่ทำให้เครื่องมันบินได้ <laughs> คนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดี แต่สักกี่คนที่จะเอาความดีมาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคนไทยให้มาทำความดี ข่าวดี๊ดีกับพี่คำรณเขาสองคนต้องอยู่เป็นคู่กันนักบินและช่างเครื่องของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะ <laughs> จะบอกให้คนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดี แต่สักกี่คน